น้องพั้นช์เล่นอะไรคะลูก เล่นอะไรคะ
มามี
จ๋า
มามี
จ๋า
มามี
จ๋า ว่าไงคะ
มั
หืม
ว
จุบกันไหนสวยไหม ไหนดอกไม้สวยเหรอคะ เอามาจากไหน น้องพั้นช์เอามาจากไหนคะ ไหนเอามาจากไหน เดินไปเอาให้แม่หน่อย ขอบคุณค่ะ ให้แม่เหรอ อ่ะเดินค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มสวยให้แม่หนึ่งทีได้ไหม หืม วิ
มามี
กินได้ไหม กินได้ไหม นั่ง ดีๆหน่อยได้ไหมคะน้องพั้นช์นั่งยังไงคะ นั่งให้สวยๆนะ หนูเป็นกุลสตรีนะลูก อุนานตก ลงมาเลยค่ะ หืม ตกนะ ตกนะ แม่ไม่จับนะคะ ลงค่ะ เดินค่ะ เดิน อึ๊บ อึ๊บ อีกทีหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ ชีวิตประจำวัน น้องพั้นช์รู้ไหมนะต้นอะไรคะนี่ ต้นนี้ต้นอะไรคะ รู้ไหม เธอรู้ไหมคะ โอ้
ว้า
ว้าว
ว้าว
ว้าว หันมาอีกที ว้าว มีรูเหรอ ยิ้มสวย อืม อืม
มา
รถมารถมา